حنيفا مسلما وما أنا من المشركين ศาสนาที่อิบรอฮีมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนับถือและก็ยึดมั่นก็คืออิสลาม และผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเขาจะเรียกว่ามุสลิม ทีนี้เรากำลังเป็นมุสลิมอยู่ตอนนี้ การเป็นมุสลิมของอิบรอฮีมเนี่ยตอนนั้นคือลำบากมากอะ คนในชุมชนผู้มีอำนาจในชุมชน จัดหาฟืนที่จะเผาอิบรอฮีม อิบรอฮีมต้องไปอยู่ในกองไฟนั้น ถ้าตามอุลามะบอกไม่ผิดไม่ต่ำแต่ 40 วันนะ แต่สิ่งที่อิบรอฮีมกล่าวตลอดตอนที่อยู่ในกองไฟก็คือ حسبي الله ونعم الوكيل จนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดกับไฟอะ เพราะอัลลอฮ์มีซิฟัตกาลาม ที่เรานับอยู่ อัลวูญูด อัลกิดัม อัลบะกอ สุดท้าย อัลกาลาม เพราะกุรอานคือกาลามุลลอฮ์ อัลลอฮ์คือกาลาม อัลลอฮ์พูดกับทุกสิ่ง เพราะในเมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาจะสร้างสิ่งใด อัลลอฮ์บอก إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون อัลลอฮ์ใช้ซิฟัตกุนครับ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งการพูดคุย ศาสนาแห่งการดะวะห์ แม้แต่ศาสดาอาดัมได้อ่านกุรอานไหมอะ นบีองค์อื่นได้อ่านกุรอานไหม ไม่ครับ อันนี้ไง ความประเสริฐของอุมมะนี้ เพราะอุมมะนี้ได้อ่านอัลกุรอาน ใช่ไหมดิ